ปรับลดงบประมาณรายจ่ายประจําปีเพิ่มเติมให้เหลือเพียงหนึ่งมืล้านบาทด้วย4เหตุผลด้วยกันเหตุผลที่1ก็คือเราไม่ควรจะกู้เงินเพิ่มอีกแล้วค่ะเหตุผลที่2คือถึงจะกู้ได้ก็ต้องใช้ภายในปีงบประมาณเหตุผลที่3ถึงจะกู้ได้ใช้ในภายในปีงบประมาณสัดส่วนรายจ่ายลงทุนก็ต้องทําให้มันถูกต้องตามกฎหมายค่ะและเหตุผลที่4ถึงจะกู้ได้ใช้ภายในภายในปีงบประมาณนะคะและมีสัดส่วนรายจ่ายลงทุน ถูกต้องทุกประการก็ยังไม่คุ้มค่าที่จะทำค่ะเห็นผลประการแรกนะคะที่บอกว่าไม่ควรจะกู้เพิ่มอีกแล้วเนี่ยด้วยฐานะทางการคลังของประเทศนวันนี้นะคะแน่นอนว่ามันยังอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังค่ะแต่ว่าทุกอันเนี่ยมันปริ่มเพดานไปหมดมันไ่ขอบไ่เส้นไปซะทุกอย่างนี่สาธานะท่านจะเล่นแร่แปรธาตุแก้นิยามยังไงก็ตามแต่ดอกเบี้ยมันไม่หลอกใครค่ะในปีงบเอ่อในปีงบ6768นะเราทราบกันดี อยู่แล้วว่ามีการตั้งงบสำหรับการชรําระดอกเบี้ยไว้ไม่พอกับที่ตั้งไว้ทัทงท้งๆที่ปีนี้เนี่ยปีที่แล้วก็ตั้งไว้200,000กว่าล้านก็ยังจะต้องใช้เงินคงคลังเพิ่มอีกสี่หมื่น ล้านบาทนะคะปี68ก็น่าจะไม่พออีกเช่นเดียวกันท่างที่ตั้งไว้2 6 0แสนกมืนว่าล้านปี69นะคะเฉพาะดอกเบี้ยอย่างเดียวนี่จะขึ้นไป3 7 0แส0เมืนล้านบาทหรือว่า12%เปอร์เซ็ของรายได้รัฐบาลพอไปถึงปี71เนี่ยก็จะสูงขึ้นเกือบเกือบห0าแล้านบาทค่ะท่านประธานนี่เราไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะคะเรา หารายได้ได้เท่าไหร่เก็บภาษีได้เท่าไหร่เอาไปจ่ายเป็นดอกเบี้ยซะทั้งหมดแล้วถ้ารวมกับเงินต้นด้วยเนี่ยมันก็จะขึ้นไปเกือบเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะน่นนานประธานอันนี้มันเป็นปัญหาที่มันจะปูกพันกับเราไปอีกในอนาคตดิฉนันดึงขอเสนอว่าเราไม่ควรที่จะกู้เพิ่มอีกต่อไปแถมการกู้ครั้งนี้ก็ยังกู้จนสุดเพดานนะคะก็คือไม่กะว่าจะต้องเหลือเผื่อเหลือเผื่อขาดว่าจะจัดเก็บรายได,ได้ไม่เข้าเป้าบ้างเลยหรือไงคะกรรมธิการได้สอบถามไหมคะ ว่าประมาณการรายได้ของปี6-7เนี่ยได้มีการประมาณการใหม่ไว้ไหมและเราจะจัดเก็บพาดเป้าเดิมที่ที่สภาเคยอนุมัติไปเมื่อต้นปีไปเท่าไหร่ดิฉันทราบเพราะว่าดิฉันนั่งสังเกตการอยู่ในห้องนั้นว่ามีการถามแต่ทางตัวแทนจากกระทรวงการคลังเองบอกว่าอะไรคะประมาณการรายได้ใหม่ประมาณการแล้วแต่ไม่บอก ว่าเป็นเท่าไหร่นะคะบอกว่าขอให้เชื่อมั่นขอให้มั่นใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะไม่มีปัญหาแต่ท่านประานคะตัวเลข9เดือนมันออกมาแล้วกรมสรรพามิตก็ถแถลงแล้วว่าจัดเก็บพลาดเป้าไปเกือบ60,000ล้านบาท แต่ว่าเราก็ยังจะมากู้เพิ่มจนสุดเพดานนะคะมันเป็นการาสร้างความเสี่ยงที่มันไม่จําเป็นให้เกิดขึ้นกับร,ระบบการคลงังดังนั้นจึงขอยืนยันว่าดฉันให้งบเพิ่มเติมได้เท่าที่จะหาะไรายได้อื่นมาเพิ่มได้นั่นก็คือ10,000มืล้านบาทค่ะาาทา่านประธานเหตุผลข้อที่2ค่ะถึงจะกู้ได้ก็ต้องใช้ภายในปีงบประมาณตามกฎหมาย จริงอยู่ที่ท่านก็มีการามีกรรมธิการนะคะเ,เสียงข้างน้อยท่านนพนัทได้ชี้แจงแล้วว่าการลงทะเบียนเนี่ยมันไม่นับว่าเป็นหนี้นะคะส่วนกรรมธิการเสียงข้างมากนะคะท่านจุลพันธ์ก็ออกมาบอกว่าเป็นหนี้นะคะแล้วท่านก็อ้างว่าตามมาตรา4ของวิธีการงบประมาณเนี่ยระบุเอาไว้ว่าหนี้มันจะเกิดได้4อย่างก็คือกู้คำ้ำซื้อแล้วก็จ้างโดยใช้เครดิตหรือจากวิธีการอื่นใดนะคะ แต่ท่านพูดมานะคะก็ไม่รู้ว่าท่านได้อ่านก่อนหรือเปล่าว่าเขาเขียนมาว่ายังไงเนี่ยมันไม่มีข้อไหนเลยค่ะที่จะที่บอกว่าการลงทะเบียนเนี่ยมันจะเข้านิยามของหนี้ตามมาตราสี่ยกเว้นจากการอื่นใดนะคะอื่นใดแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะเป็นหนี้ได้เออมันก็ต้องไปมีระเบียบมาออกมารอ,ร,รองรับต่อเนื่องออกไปอีกนะคะซึ่งมันก็จะกลายเป็นการสร้างมาตรฐานผิดผิดไปในอนาคตอีกนะคะ ในกรรมิธการเนี่ยได้มีการซักถามหน่วยงานที่มาชี้แจงหรือไม่คะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันถือว่าเป็นหนี้หรือว่าเป็นสัญญาประเภทใดซึ่งดิฉันก็อยู่ในห้องนั้นเช่นเดียวกันไม่มีหน่วยงานใดที่ตอบได้ว่าเป็นสัญญาเอกเทศประเภทใดนะคะถ้าเป็นสัญญาให้ไม่ถือว่าเป็นการก่อหน,นี้นะคะมันฟ้องร้องกันไม่ได้คะ่ะเฮียพรอที่3ค่ะถึงกู้ได้แต่ก็ต้องทําให้สัดส่วนรายจ่ายลงทุนมันถูกต้องแต่นี่ท่านก็ ทำผิดกฎหมายอีกรอบหนึ่งค่ะก่อนหน้าน,นี้มีการชี้แจงในห้องงบประมาณว่าทําไมถึงคิดว่ารายจ่ายของที่ i t a l วอลเล็เป็นรายจ่ายลงทุนถึง80นะคะซึ่ง พอเข้ามาชี้แจงในห้องวิฝ่ายค้านก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกค่ะานปมาทานคราวนี้นะคะไม่มีแล้วนะคะว่า80%มาจาก50%ที่เป็นรายจ่ายลงทุนอีก50%เป็นรายจ่ายอุปโภคบริโภคและใน50%ของรายจ่ายลงทุนนั้นจะเป็นต้นทุนการผลิตประมาณ60%ดังนั้นจึงเอา50ไปบวก30ให้เป็น80ไม่มีแล้วนะคะเขาเปลี่ยนอีกแล้วคะ่นะนปรมธทานคราวนี้ค่ะใช้วิธีการวิเคราะห์ส่วนที่ ก่อให้เกิดดอกผลกับไม่ก่อให้เกิดดอกผลแล้วบอกว่าการก่อให้เกิดดอกผลนั้นคือการลงทุนค่ะท่านประธานฉันขอใช้สไลด์ค่ะโดยที่บอกว่าส่วนที่ไม่ก่อให้เกิดไม่ก่อให้เกิดดอกผลเนี่ยมีประมาณ19.9%ของค่าใช้จ่ายรายเดือนนะคะได้แก่ค่ารักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายท่องเที่ยวเยี่ยมญาติทำบุญบริจาคและงานสังคมอ่ะอันนี้เข้าใจแต่ส่วนที่2ค่ะบอกว่าที่ก่อให้เกิดดอกผลเนี่ยมีสูงถึง80.1%นะคะ แล้วก็บอกว่ามีองค์ประกอบสําคัญคือค่าเช่าสถานที่เครื่องใช้และการซ่อมแซมถือว่าเป็นรายจ่ายลงทุนซึ่งก็มันก็อาจจะพอตีความได้ค่าพานะและการาบำรุงรักษาอันนี้เริ่มไม่ค่อยมั่นใจค่าใช้จ่ายในการศึกษาก็อาจจะใช่ค่ะแต่ว่าในท้ายของอตัว ัวเอกสารค่ะได้มีการให้กับให้คิวอาร์โค้ดมาด้วยว่าใน80%ที่บอกว่าเป็นรายจ่ายลงทุนนั้นนํามาจากไรายได้บ้านดิฉันก็เลยเอาไปรวบรวมมาให้ค่ะปรากฏว่ารายจ่ายในแต่ละเดือนของประชาชนนะคะราวๆสองหมื่นสามบาทนะคะต่อเดือนของเป็นรายจ่ายควรเรือนด้วยนะไม่ใช่เป็นรายจ่ายของบุคคลน,นะคะเป็นค่าอาหารไปแล้ว37%มสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะท่านประธาน เป็นค่าเสื้อผ้ารองเท้าอีก8%ค่าน้ํามันนะคะค่าเดินทางต่างๆอีก7%นี่รวมๆกันแล้วก็เกิน50%ไปแล้วนะคะค่าน้ําค่าไฟอีก4%นี้จะไม่ได้รวมค่าโทรศัพท์ค่าเน็ตอีกประมาณ3%รวมเป็น ค่าสาธารโภเนี่ประมาณ7%ไอ้ที่มันจะเข้าว่าเป็นรายจ่ายลงทุนจริงๆเนี่ยพยายามค้นพยายามหาแล้วประชาชนช่วยกันสแกนคิวบารโคก็ไปหานะคะมีค่าค่าที่จะไปซื้อรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยประมาณ6%จ,จ่ายเป็นค่าชาวบ้านนี่คือตีความอย่างกว้างใจกว้างที่สุดแล้วว่าเป็นรายจ่ายลงทุนเนี่ยอีก13%เท่านั้นเองอันนี้มีปัญหาแน่ๆนะคะท่านประธานมาตรายี่วงเล็บหนะคะ เราต้องมีรายจ่ายลงทุนมากกว่าที่เรากู้เพื่อช่เชยขาดทุนกู้ช่เชยขาดทุนในครั้งนี้8 5 0 0 0หันล้านบาทนะคะแต่ท่านกลับเอาค่าใช้จ่ายการอุปโภคบริโภคตามปกติของครัวเรือนที่เป็นค่าอาหารค่าน้ําค่าไฟเนี่ยมาบอกว่าเป็นสามารถนับเป็นรายจ่ายลงทุนได้เนี่ยฉันคิดว่ามันเกินเลยไปมากค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมาตราย0วงเล็บหนึ่งเนี่ยไม่ทำก็ได้ก็แค่บอกกับสภาว่า รายจ่ายลงทุนในรอบนี้เนี่ยมันจะไม่เท่ากับสัดส่วนที่กําหนดไว้ตามกฎหมายโดยมีเหตุผลดังต่อไปนี้เพราะว่าเราจําเป็นที่จะต้องรักษาชื่อเสียงที่เราสะสมมานานนะคะแล้วก็เพื่อทําโครงการเรือธงของตัวเองให้ได้เนี่ยท่านก็บอกเหตุผลกับสภามาซึ่งเสียงข้างมากก็คงจะยอมให้ท่านทําได้แต่ท่านกลับพยายามที่จะบิดกฎหมายค่ะเพื่อที่จะบอกว่ายังไงก็ได้ให้มันเป็นรายจ่ายลงทุนให้ได้โดยที่มันไม่ได้เป็นเนี่ยอันนี้มันจะสร้างมาตรฐานผิด,ผด ต่อเนื่องไปในอนาคตกับกฎหมายวินัยการเงินการคลังของประเทศค่ะขออีกนิดนึงท่านประธานข้อที่4ค่ะถึงจะกู้ได้แต่ก็ไม่คุ้มที่จะทำนะคะขอหน้าสุดท้ายะคะ่ะคือแหล่งที่มาของเงินมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะจากเดิมที่จะมีการเติมเงินเข้ามาใหม่ในระบบ 350 0 0 0ล้านบาทจากการกู้3แหล่งก็คือกู้ชดเชยค่าดูุล6 7ก right so, ู the ้ชดเชยค่าดู so, <c oughs> well. ุล6แแล้วก็กู้ทกศนะคะตอนนี้มันเหลืออยู่แค่2 0 0แสนกว่าล้านเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยจากเดิมที่เคยประเมินเอาไว้ว่าจะโตได้1.2ถึง18%เนตี่ยตัวเลขมันเลยมันจะไม่เท่าเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะแต่สำนักงานเศรษฐกิจกลังเขาก็มาบอกในห้องค่ะดิฉันก็ได้ยินติู่เต็มสองหูว่าเขาประเมินให้ใหม่แล้วนะคะถ้าตัวแหล่งเงินแหล่งที่มาของเงินมันลดลงแล้วเนี่ย หลังที่มาของเงินใหม่มันลดลงแล้วเนี่ยก็จะเหลืออยู่แค่0.9%ค่ะแต่ว่าพอมีการถแถลงประมาณการเศรษฐกิจรัฐมนตรีช่วยก็กลับไปใช้1 2 1ถึง1.8เหมือนเดิมก็ขอกลับไปใช้ตัวเลขที่มันสูงไว้ก่อนนั่นเองค่ะ อันนี้เนี่ยดิฉันก็ต้องบอกว่ามันยิ่งสะท้อนค่ะว่าส,สรุปแล้วเนี่ยโครงการนี้มันไม่ได้มีการประเมินความคุ้มค่าวไว้ล่วงหน้าท่านอาจจะบอกว่าโครงการนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะประมาณการยังไงแต่ว่าเราสามารถที่จะประเมินขั้นต่าขั้นสูงกันได้อยู่แล้วถ้าโครงการนี้มันมีการประเมินอย่างรอบคอบรอบด้านแต่ว่าเนื่องจากเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแบบนี้สรุปแล้วไม่รู้ว่าจะใช้ตัวเลขไหนกันแน่และในเอกสารโครมาณก็ไม่ได้มีการระบุตัวเลขไว้อย่างชัดเจนดิฉันจึงไม่สามารถที่จะ เห็นด้วยกับกรรมธิการเสียงข้างมากแล้วก็ต้องขอยืนยันสงวนคําแปลยติค่ะขอพระคุณค่าท่านประธานที่เกิดการหมุนเวียนและกระจายตัวอย่างมีความเหมาะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านใหญ่หรือร้านเล็กทุกคนก็ได้ประโยชน์ร่วมกันในประเด็นสุดท้ายครับเป็นท่านสิริกัญญาก็ได้พูดสรุปในในมิติเกือบทั้งหมดของทางพรรค ฝ่ายรัฐฝ่ายค้านนะครับในความเห็นที่เป็นความเห็นสงวนนะครับผมก็ชี้แจงไปเกือบทุกประเด็นแล้วนะครับในเรื่องการขาดดุลก็ตามทั้งหมดอยู่ในกรอบของกฎหมายซึ่งท่านก็ยืนยันให้กับผมว่าทั้งหมดอยู่ในกรอบของพรบวินัยทางการเงินการคลังนะครับการเป็นหนี้หรือไม่ก็ได้ตอบชี้แจงไปแล้วนะครับผมเองเรียนอย่างนี้นะครับที่ได้ตอบชี้แจงไปในช่วงต้นก็เป็น คำชี้แจงซึ่งมีหน่วยงานรัฐได้ทํามาให้ส่วนหนึ่งนะครับเขาก็ทํามาเป็นเอกสารว่ายกอ้างข้อกฎหมายใดๆนะครับมาตราใดผมได้ชี้แจงไปหมดนะครับขึ้นอยู่กับท่านว่าท่านไม่เชื่อหรือท่านเลือกที่จะไม่เชื่อนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมบอกเลยว่าการที่หน่วยงานรัฐบาลาหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเข้ามาร่วมชี้แจงทาความเข้าใจในชั้นของกรรมธิการนะครับ หน่วยงานรัฐเหล่านั้นต้องมีความมั่นใจแน่นอนครับว่ากฎหมายที่เขาถืออยู่กฎหมายที่เขาต้องปฏิบัติตามเนี่ยเป็นไปตามข้อกฎหมายทุกประการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัดส่วนรายจ่ายลงทุนก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลไกที่เราจะต้องจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมแล้วไปใช้จ่ายในไตรามาสสี่ก็ตามเนี่ยทั้งหมดเป็นไปตามกรอบของกฎหมายครับไม่มีข้าราชการคนไหนจะกล้าพร้อมที่จะทําผิดกอกฎหมายที่ตัวเองเป็นคนถือเพื่อรัฐบาลเป็นไปไม่ได้ครับ ผมเองในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งในฐานะคอรมอเราก็ไม่พร้อมครับหากมันมีข้อที่มันผิดหรือขัดไปจากกฎหมายที่กำกับอยู่เพราะฉะนั้นยืนยันกับท่านสมาชิกผ่านท่านประธานเนี่ยนะครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทั้งหมดนี้เป็นไปตามกรอบของกฎหมายทุกประการมีหน่วยงานภาครัฐมาชี้แจงทำความเข้าใจอย่างครบถ้วนเราถึงมั่นใจนำเข้าสู่สภาแล้วก็พิจารณากันในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นครับว่าทั้งหมดเป็นไปตามกฎหมายสุดท้ายเรื่องของความคุ้มค่าหรือไม่ผมก็ได้เรียนชี้แจงไปแล้วว่าความคุ้มค่าเนี่ยนอกจากเรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจซึ่งเป็นผลหลักยังมีในเรื่องของผลประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนจํานวนเกือบ50ล้านคนจะได้เม็ดเงิน1 0 0 0 0บาทไปช่วยเหลือประครับประคองไปต่อยอดชีวิตไปช่วยกันลงทุนไปช่วยกันจับจ่ายใช้สอย เป็น,นกลไกในการกระตุ้นเศรษฐกิจยังมีผลประโยชน์ในเรื่องของการพัฒนาตลาดดิจิทัลอีคโนมีผลประโยชน์ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของความเป็นอ e ีกาบเมนซึ่งต่างๆเหล่านี้เป็นผลประโยชน์ซึ่งมีมูล,ลค่ามหาศาลไม่อาจนับเป็นจำนวนเงินได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าโครงการนี้มีความคุ้มค่าในการเดินหน้าทุกประการต้องเรียนต่อท่าน ท่านเป็นห่วงในเรื่องของรายละเอียดอย่างเช่นตัวเลขการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจก็ยืนยันนะครับว่าทางกระทรวงการคลังก็ยังยืนยันที่ตัวเลข1.2ถึง1.8ภายใต้ข้อจํากัดของจํานวนคนที่เข้าร่วมรายละเอียดของโครงการต่างๆอันนี้เป็นรายละเอียดซึ่งมาพูดคุยกันได้แต่ตัวเลขที่ท่านหยิบยกอ้างมาผมก็ได้บอกแล้วว่าบางตัวเนี่ยฐานคิด M P C ยังอยู่ที่0.4 หมายความว่าเราแจกเป็นเงินสดอะ่ะ0.4นี่คือตัวเลขที่มาจากฐานคิดที่บอกว่าเป็นเงินสดซึ่งมันไม่ใช่แล้ววันนี้เราใช้โครงการดิจิ a l w เ l l ต t เติมเงินเข้าไปพร้อมข้อจำกัดว่าเงินไม่สามารถออมได้เงินไม่สามารถที่จะไปใช้บางสินค้าได้มันจะเกิดการหมุนเกิดตัวคูณทางเศรษฐกิจที่มากกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายืนยันว่าโครงการนี้มีความคุ้มค่าและจะเกิดประโยชน์กับประเทศและประชาชนในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ของประเทศไทยในปัจจุบันครับขออนุญาตยืนตามสิ่งที่ทางการบริการเสียงข้างมากมีมติครับขอบพระคุณครับ